เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ จัดกิจกรรมสภากาแฟสัญจร ครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นการพบปะปรึกษาหารือของหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งเป็นช่องทางในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงาน และการรับทราบปัญหา รวมทั้งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ระหว่างหน่วยงานได้อย่างรวดเร็วค่ะ ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมสภากาแฟสัญจร ครั้งที่ สิบ เป็นครั้งแรก ตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี โดยมีเจ้าหน้าที่ข้าราชการต่างร่วมให้การต้อนรับ นายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ประธานเปิดการประชุมสภากาแฟสัญจรครั้งที่ สิบ นี้อย่างอบอุ่นโดยมีนางสุการดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีกล่าวให้การต้อนรับ พร้อมนายสุกิจสิริดิชัยนันทา นายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตร นายฉัตรพัฒน์ธนูทอง รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง และนางสาวศศลักษณ์ศศิวนิช หัวหน้าสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจันทบุรี ทั้งนี้สำหรับการจัดกิจกรรมสภากาแฟสัญจรนั้น เพื่อเป็นการพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้บริหารจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน เป็นการปรึกษาหารือกันของหน่วยงานต่างๆ อาจจะเป็นช่องทางในการระดมความคิดเห็น ปัญหาอุปสรรค และวิธีการแก้ไข เพื่อพัฒนาจังหวัดอย่างยั่งยืน และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงาน การรับรู้และรับทราบปัญหาต่างๆ รวมทั้งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ระหว่างหน่วยงานได้อย่างรวดเร็ว เพื่อประโยชน์ในการบริหารจัดการ และพัฒนาจังหวัดจันทบุรีต่อไป
ก็รู้สึกอบอุ่นใจนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นสังคมที่มีความสุขนะครับ ที่เรามาอยู่ร่วมกันในจังหวัดใหญ่ แล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารท้องถิ่นได้มีโอกาสนะครับ มาพบปะกันนอกเหนือจากที่เราต้องพบปะกันในทางราชการคือในการประชุม เรายังปลีกเอาเวลาเช้าๆนะครับ มาพูดคุยกันในเรื่องราวที่ที่เป็นสาระนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นสังคมที่อบอุ่นดีครับ